ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นางรัตนี ลิ่มพานิช นายจำนง สุนทรเต็ม นายวีรจิต ชนสูงเนิน นายชาญชัย เสาแก้ว รายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน นางสาวยุพา คงสมุทร ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ สังกัด โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ข้อมูลส่วนตัวของผู้รับการประเมิน นางสาวยุพา คงสมุทร ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ สาขาปฐมวัยศึกษา ตำแหน่งเลขที่ สองแปดศูนย์เจ็ด สังกัด โรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ ตำบลบางหมาก อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตสอง รับเงินเดือนอันดับคศสอง ขั้นเงินเดือน สามหมื่นสี่พันสามร้อยยี่สิบ บาท ประวัติรับราชการ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านควนตุ้งกู สังกัด สพป.ตรังเขตสอง วันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านไร่ใหญ่ สังกัด สพป.ตรังเขตสอง การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง รักษาการในตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา สอง ครูเวรประจำวันพุธ สาม หัวหน้าฝ่ายบุคลากร สี่ ครูประจำชั้นอนุบาลและชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ม ห้า ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรยาม หก รับผิดชอบอาหารกลางวัน เจ็ด รับผิดชอบอาหารเสริม นม แปด งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่การสอนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงสอนตามตารางสอนรวม สิบห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการจำนวน สิบ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาจำนวน สิบสี่ ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้นจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงต่อภาคเรียน องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ หนึ่งจุดหนึ่ง สร้างและหรือการพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร ตามมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดสมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และนำไปจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ตามหน่วยให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและท้องถิ่น ปรับประยุกต์หลักสูตร หน่วยการเรียนรู้และสร้างองค์ความรู้ใหม่ ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน ท้องถิ่น และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง หนึ่งจุดสอง การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่นและเหมาะสมกับผู้เรียน กิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาธารการเรียนรู้อย่างหลากหลาย และสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง ประเมินผลการใช้หน่วยการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงพัฒนาให้คุณภาพสูงขึ้น จุดสาม การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ที่สอดคล้องกับการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ธรรมชาติของผู้เรียน และบริบทของสถานศึกษา ท้องถิ่นที่มีองค์ประกอบครบถ้วนตามรูปแบบที่ ต้นสังกัดกำหนดและสามารถนำไปปฏิบัติได้จริง จัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติที่สร้างสรรค์อย่างหลากหลาย และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ บันทึกหลังการสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ และนำผลมาปรับประยุกต์แผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น หนึ่งจุดสี่ สร้างและหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ นำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ประเมินผลการใช้สื่อ นวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ และนำผลการประเมินไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า วัดและประเมินผลการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาเครื่องมือวัด และประเมินผลที่หลากหลายเหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่งจุดหก ศึกษา วิเคราะห์ และสังเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาหรือการพัฒนาการเรียนรู้ ใช้กระบวนการวิจัย หรือดำเนินการวิจัยในการสร้างองค์ความรู้ใหม่ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้วิธีการที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสภาพปัญหาและความต้องการ นำผลการแก้ปัญหาหรือการพัฒนาของผู้เรียน หรือผลการวิจัยไปใช้ หนึ่งจุดเจ็ด จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดการสภาพแวดล้อม บรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีความปลอดภัย และมีความสุข มีการจัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรมทักษะด้านสารสนเทศ สื่อ และเทคโนโลยี หนึ่งจุดแปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และมีจิตใจที่ดีงาม อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนรักธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความเป็นไทย อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนอยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนจัดการเรียนรู้ สองจุดหนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบันเพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน อาทิเช่นข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานธุรการในห้องเรียน แบบบผ ทะเบียนแสดงผลการเรียน อื่นๆ เป็นต้น สองจุดสอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการใช้ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนรายบุคคล และประสานความร่วมมือกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียน สองจุดสาม ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตรตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัดและมาตรฐานการเรียนรู้ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สองจุดสี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างโรงเรียนกับชุมชน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง เพื่อ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย ประกอบที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามจุดหนึ่ง พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน จุดสอง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการแลกเปลี่ยนระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ หรือ เฟซบุ๊ก เป็นต้น สามจุดสาม นำความรู้ ความสามารถ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ นำความรู้ความสามารถ ทักษะ ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน และเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนเพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถด้านปฐมวัย ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาการเรียนรู้ทางภาษาของนักเรียนชั้นอนุบาล โดยการจัดกิจกรรมเกมการศึกษา วิธีการดำเนินการ ได้ออกแบบกิจกรรมเกมการศึกษาโดยบูรณาการ ในหน่วยการเรียนรู้ในช่วงเวลาจัดกิจกรรมเกมการศึกษา คำนึงถึงความเหมาะสมกับวัยของเด็ก ผลิตเกมการศึกษาสำหรับพัฒนาการเรียนรู้ท่าทางภาษาที่หลากหลาย ได้แก่ เกมไม้หนีบคู่พยัญชนะไทย เกมไม้หนีบเลือกพยัญชนะไทย เกมโดมิโนพยัญชนะไทย เกมจับคู่บัตรภาพพยัญชนะไทย และเกมจับคู่พยัญชนะไทย ขอบคุณคณะกรรมการการประเมิน การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอน ตำแหน่งครูวิทยฐานะ ครูชำนาญการ นางรัตนี ลิ่มพานิช นายจำนง สุนทรเต็ม นายวีรจิต ชนสูงเนิน นายชาญชัย เสาแก้ว สวัสดีค่ะ